โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย CDuY Channel นะฮะ แล้วก็อยู่ในเกม Resident Evil Revelation สอง นะฮะ โอ้โหกระสุนเยอะมาก ก็อ่าขอบคุณร้าน Jeff Set Shop นะฮะ ที่สนับสนุนเกมให้ผมนะฮะ เกมแท้ดีๆต้องร้านนี้เลยฮะ ร้าน Jeff Set Shop นะฮะ ซื้อมากแถมมากนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะมาลุยกัน โอเค
This looks like a way out.
นี่ทางออก ดูทางออกสิ
Ugh, fucking technology.
เทคโนโลยีหัวฟวยนะฮะ โอเค เราจะทำหาเฟืองนะฮะ หาเฟืองหาไฟ อ่า ขอเล่าเหตุการณ์ที่แล้วก่อนนะฮะ ก็ อ่า Moira Burton กับ อ่า Claire Redfield นะฮะ ได้ ได้หนี ได้โดนฉีดยาแล้ว เอ้ย ได้ไปงานขับนะฮะ แล้วก็โดนจับตัวมา โดนฉีดยา แล้วก็ได้สร้อยมือสี เอ้ย ข้อมือสี สีเนี่ย สีส้มด้านซ้ายมือนะฮะ เป็นวัด วัดว่าแบบว่าจะเป็นว่าจะเป็นปีศาจตอนไหน ถ้าเป็นสีแดงคือเป็น
Huh.
ปีศาจอะไรอย่างนี้นะฮะ
That looks comfy.
สีส้ม คือคือ
Yeah, let's take one home.
วิตกกังวล โอเค
Look at this machine. There's something stuck in it.
เราดูกันต่อนะครับผม อ่า ตอนนี้เราต้องเอาเฟืองจากตรงนี้นะฮะ ข้างล่างเนี่ย เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง นี่ตรงนี้ โอเค แต่เราไม่มี power
It's not working.
โอ้ย เหนื่อย
The power must be off. Maybe there's a switch?
ไป ขึ้นไปดูให้หน่อยค่ะ โอเค เราใช้ Moira ไปดู ไปเปิดประตูดิ โอเค เปิดสมบัติก่อน อ่ะ ปิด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  โอเค งัดออกเว้ย โอเค สองร้อยห้าสิบ พอยต์ นี่ประตูนี้มันล็อกนะฮะ โอเค เปิดมา
Claire, this way!
แค่ทางนี้ โอเค ขึ้นมาได้ไป เมาส์มันจะช้าไม่รู้ โอเค เล่นได้อยู่ ไป
Maybe once we're outside, we can find someone to help us.
อืม ศาสตร์ กลัวนะเฟ้ย ห้องควบคุม
I just want to get out of here.
สวัสดีค่ะ ส่องกบให้หน่อย เออ โอเค
Let's not get ahead of ourselves.
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ถามมาก่อน เช็ด มาแล้ว สวัสดี มีใครอยู่ไหม ไม่มี เคลียร์ ก็สำ เอ่อ ขอโทษด้วยนะ ถ้าแปลแบบ แปลไม่ถูกอะไรอย่างนี้ ก็จะพยายามแปลให้ถึงที่สุดนะครับผม โอเค เฮ้ย ยิงไม่โดน โอเค อื้อหือ หมดไปเก้านัดแล้วนะ กระสุนเยอะ ตัดเทป เสียงใครมันอะไรวะนะ อื้อหือ ขอบคุณนะ ส่องกบมากเลย โอ้ย เอ้า ยาหน่อยดีกว่า ทำไมไม่ส่องอ่ะ เออ มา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  โอเค เปิดประตู ฉันกำลังก็ลองอ่อนอ่อน อุตา เจอของใหญ่มา ใช้ระเบิดเลยดีกว่า อึ๊บ ตาย ตาย เตะแม่ง มีหนองเนี่ย โอ้ยโอ้ย หนอง หนองนี่ โอ้ย โอเค เก็บหมดภายในสองนัด ไม่มีนะ โอเค เคลียร์ ไป เราต้องหากุญแจเปิดประตูห้องนั้นที่ผ่านมา โอเค กุญแจอยู่ไหน โอ้ มืดเว้ย โอเค ปุ๊ระเบิดขวด เอ้าทำไมเก็บไม่ได้วะ เฮ้ย ไม่เสียงนะครับคุณ อ่า ผมน่าจะมีกุญแจแล้วมั้งคนเลยไม่ให้เก็บหรือว่าของเต็มวะ ลองที่นี่เลย นั่นไงว่าแล้วของเต็ม ยาเยอะแสบกู โอเคไปเลย โอเคไปเปิดประตูนั้น หากุญแจ เปิดประตู อืม มี แมงมุมด้วยวะ
Of course there had to be bugs.
อืม มาขึ้นมา ไหนไหนไหน ไม่บอกอะพี่ ฮึบ อืม หมดยัง เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อ๋ออ๋อ โอเค ไปเลย ขอแรงมาค่ะ อืม โอเค มีไฟฉายส่องกบ อ่า สั่ง พาร์ทเนอร์ ไอคอน สั่ง กลางนะฮะ โอเค เปิดทำงาน นี่ power นะฮะ ชิปหาย
What? Are you kidding me?
เอ๊บ ที่ขวาเพื่อทำให้มันอ่อนแอลง โอเค โอเค หนีเลยดีกว่า ไม่อยากยุ่งกับมัน ยิงหน่อยก็ได้ มัน อืม ไม่ตาย โอเค ไป
Oh my god. Are you okay?
อืม
Yeah, that was almost a Claire sandwich.
Oh, does Barry tell everyone that story?
ไปทางหน้าเหรอ
Well, at least we've got power. That should help.
กับดักก็จะทำงานนะ เพราะว่าเราเปิดพลังงานไว้ อ้า ว่าจะโดน อืม ตรงนี้จำได้ สวัสดีครับพี่ แต่คนก็จะส่งสงสัยว่าทำไมมันโผล่มาได้ครับ ตอนแรกที่ผมมาเอากุญแจนะฮะ จะมีเสียงคืดคาดคืดคาดอยู่ เอ้ย เฮ้ย โอเค เขาเลือดไหลนะฮะ หน้าจอ โอ้ ต้องใช้ผ้าก๊อซนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเลือดจะได้หยุดไหลนะฮะหน้าจอเมื่อกี้คือเลือดไหล อืมโอเคเราจะลุยกันต่อ โอ้โหกูเจออีกแล้ว นี่ไงหวัดดี หวัดดีทุกคน จุดอ่อนมันน่าอยู่ตรงหลังเห็นตรงแดงๆนะฮะ สมมติแป๊บนึงพี่ใจเย็น ตาย กาก โอ้เชอ อืม เอาเลยดีกว่าเงินช้า เอ ไอ มันฉลาดแล้วยืนตรงนั้นอะ โอเค เฟืองเฟืองเฟือง โอเคเปิดปึ๊บ โอเคได้เฟืองละ ลุยกัน อืม กับดักพวกนี้น่าจะกันนักโทษหนีมั้งโอเคใส่กัน ตึก หมุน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  และข่าวร้ายก็จะมาบอกนะฮะก็ ประตูห้องคุกก็จะเปิดทุกอันนะฮะแล้วเราก็ต้อง ไวๆเลยครับ มาม่ารส หมูสับ ไม่ใช่ หมุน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  ไม่เงี้ยหลบไปดิ อืมอืมเออ เอ ไอ ฉลาดไหม มีใครไหมโอเค ตรงนี้ก็มันก็จะออกมาโอ้โห อืมอืมตายโอ้โหสองตัว ไม่รอดหรอกเจอไฟมรณะแห่งข้าเข้าไป <laughs> โอเค มีอะไรไหม ไมล่าทำงานหน่อย <coughs> โอเค งัดไปดิ โอเคเจอทางออกแล้ว เราดูแคลร์ดีกว่า หมดแล้วเหรอโธ่ สมุนไพรเรามีเยอะไม่ต้องเก็บนะฮะ แมงมาแล้ว เผื่อเลย เสร็จยังพี่ โอเค ไฟมาละจัดการงอ <coughs> กาก อุ้ย ไฟมา มามามาไม่ต้องยิงก็ได้นะโอเคไปเลยดีกว่าช่างแม่ง ปลดล็อกเลยปลดล็อกอะไรไม่รู้โอเครอดแล้วเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ท้องฟ้า
Well, fuck that place very much. Where do you think we are?
เอาแก บุคคลปริศนาได้สื่อสารเข้ามานะฮะ
Ugh, again with these stupid bracelets.
เอาอีกแล้ว
Who are you?
แกคือใคร
I want answers.
ต้องการอะไร ฉันคือโอเวอร์เซีย อ่า
Overseer.
ต้องการทดลองอะไรทุกอย่างนะฮะ
What do you want from us?
คุณอยู่ไหน
Nice. Real nice.
ดี โคตรดีอะไรอย่างนี้นะ โอเค โอ้หลังจากออกมาก็รู้สึกสบายตาขึ้นเยอะเลยเลยบรรยากาศ หลังจากที่นั่งเจอแต่เลือดเจอแต่อะไรไม่รู้ โอเค รอดแล้ว โอเค
Claire, look!
แชร์ ดู
Over there!
ตรงนั้น
A radio tower.
Radio Tower
Maybe we can send an S O S.
อ่าให้สัญญาณนะฮะ โอเค เราจะไปกันตรงๆนะฮะ ไม่ต้องอ้อมประตู เคโดด ไม่มีปัญหาตก
See? You can do it.
คุณทำได้ เอ้ย
I got you.
ช่วยเอง โอเคนะฮะ อ่า
Fucking Hollywood, that wasn't even close to easy.
โอ้ย เอ่อ
Listen, Moira, I'm really sorry.
ยูฮอลลีวูด ก็
I don't know what I got you mixed up in.
ไม่เหมือนใน หนังมัน มันไม่ง่ายเหมือนในหนังนะฮะในหนังฮอลลีวูดที่มันโดดป๊าบป๊าบสบายสบาย
Barry will never forgive me.
เลย
This isn't your fault.
อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร
Also, Barry can kick my ass.
ขึ้นบันได ไป
The guy bitches and moans and granny swears about everything.
อืม พาดของ โอเค ไม่มีอะไรเลย เราจะไปเลยกันต่อ จนถึงที่สุดนะฮะผม เดี๋ยวเจอละ มันรอดหรือไม่นะฮะ โอเค คัตซีนนะฮะ
So?
No, it's dead.
จะใช้ไม่ได้นะฮะ เหมือนปิด ปิดเครื่องไว้นะฮะ
You stay here. I'm gonna go check it out.
เดี๋ยว จะขึ้นไปข้างบน อ่า ให้มอยล่าลงอยู่ที่นี่นะฮะ ขึ้นไปเทสข้างบน โอเค เหนื่อยฮะ ขึ้นมา เย้ ภาพอย่างสวย ช่วงนี้หนาวหนาวไม่สบาย ฝนตกบ่อยนะฮะ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ
Right. This better work.
โอเค เปิด สัญญาณแล้วนะฮะ
Fuck! Is anyone picking this up?
ฟัก
My name is Moira Burton.
อ่า ผมชื่อมอยร่าเบอร์ตัน
Coworkers and I were taken here against our will.
ฉันถูก อายัดมาที่นี่
I don't know where.
ไม่มี ฉันไม่ ฉันไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
We have these fucked up bracelets,
แล้วก็มีใคร
and this crazy woman is talking to us.
ไม่รู้ มาคุย ไอ้ข้อมือบ้าๆมาคุยนะฮะ
Some kind of monsters
แล้วก็มี
have killed the others.
บางอย่างคล้าย monster มาตามฆ่านะฮะ
Please, send help.
ขอร้องช่วยด้วย
Please.
ช่วยฉันด้วยประมาณนี้
Shit.
เชี่ย อีกรอบนึง
One more time. My name is Moira Burton.
ฉันชื่อไมล่าเบอร์ตัน
Oh, God.
พระเจ้า พระเจ้า อยู่ไหนเนี่ย
What is this place?
โอเค จบไปหนึ่ง chapter นะฮะ ก็ โอ้โห rank S หมดเลยเว้ย โอเค ไม่มีเน็ต โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวให้เพจไว้ อ่า เพจไว้ด้าน ด้านใต้ ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากติดตามอะไรผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วก็ อ่า แฟนเพจเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ อย่าลืม อ่า ติดตามต่อในคลิปหน้าด้วยนะ ไม่ใช่ติดตามแค่คลิปเดียว โอเค ก็ขอบคุณครับทุกคน
อย่าลืมกดถูกใจเพจ CDuY Channel เพื่อได้รับข่าวสารใหม่ๆจาก CDuY Channel ไม่ว่าจะมีสาระไม่มีสาระ อ่า ทุกคนกดถูกใจเลยรออะไร เพื่อรับข่าวสารมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับผม